ซอมคนซังข่อยซอมคนซังข่อยบ่อยากเว้าดังย้อนข่อยซังคนซอม ซอมอีหยังกะดอกกะเดียฮู้บ่ว่าข่อยเบียปานมักล่าเมากอย เห็นเฮาเฮ็ดงานเบิ่งเป็นสิ่งตาน้อยเว้าอินเว้าออยขี้สอดตอแหล ซอมคนซังข่อยซอมคนซังข่อยบ่อยากเว้าดังย้อนข่อยซังคนซอม กะโพดโพมักโม่มักอือนั่งตาเหลี่ยมอยู่ซื่อๆมันสิตายสั่นแหม เฮาดูเหตุผัดว่าเฮาได้หลายมันก็เว้าบ่อายโอ้ยกูสั่งคนซอม มักซอมหลายก็ตายโลดเด้อสูนั่งหน้าบูดหมู่อยู่เบียกบ่งานการบ่สร้าง กูสิรวยให้มึงซอมจนตาสวด เฮ้ยกูสิซื้อจรวดให้มันซอมจนตาค้างตายซะบ่ ซอมคนซังข่อยซอมคนซังข่อยบ่อยากเว้าดังย้อนข่อยซังคนซอมซอมคนซังข่อยซังคนซอม ซอมคนซังโอ้ยข่อยซังคนซอมซังเด้